From out of the dust came a man true and bold, champion of the fandango. By night he drank whiskey, by day killed bad men, and the townspeople knew him as Rango. Coming down the mountainside, the people hailed his name, and of his legend they sang.
กับ รายการ คุยกันอาคารกิจกรรมออนทัวร์วันนี้ถึงหนองบัวลำพู จังหวัดที่แยกจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร
แม่นบ่
โนแมนคลองบอก
บอกว่า
จังออกจากจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ถ่ายทอดผ่านทางช่อง
ทอด
คลอดเหมือนเดิมครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราเดินทางมาถึง จะเดินทางไปต่อนะครับกำลังรอเครื่องบินต่อนะครับเป็นเครื่องบินโบอิ้ง
เจ็ดสิบสี่
คูโบต้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเป็นอีกหนึ่งสายการบินที่เราใช้มาโดยตลอดจะเดินทางไปที่อำเภอนาว่านะครับตรงนั้นก็บ้านนอกบ้านนอกอะไรครับบ้านนอกไม่นอกครับได้ตีไฟเลี้ยวแซงขี่ควายครับผมบนถนนเยอะเลยทีเดียว
ตีไฟเลี้ยวใช่กี่ควาย
<laughs> เยอะทีเดียวครับผม
โอ้
ไปเข้าไปถึงนี่ก็บุญมาแล้วล่ะครับเดี๋ยวต้องไปเจอกันที่อีกทีนะครับก็จะอาจารย์แบงค์ ดอท คอม ที่เปิดเว็บโป้ไว้ให้ทั่วราชอาณาจักรนะครับอย่างที่เราพูดกันในตอนที่ผ่านๆมาว่าได้เปิดเว็บโป้ Single Stroke โชว์ <laughs> นะครับตอนค่ำๆนี้พลิ้วจริงๆนะครับแล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงหน้าครับ
Now Rango, he is gone, but his legend still lives on in the brothels and saloons of Durango. He lived as he died, the six gun at his side, the honky's cry.
For Rango. Rango.
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถกระบะนะครับ นี่นะครับข้างหลังนะครับก็เป็นทีมกองชนนะครับเสื้อแดงๆครับ
ครับผม
มาบ้านเพื่อนครับบ้านอภพลชาดำเย็น
ทำอะไรกันมาได้รูปหลังกันเนี่ย
ห้าครับ
แปลกครับ
ห้าครับพี่น้อง กินเหล้าหลายห้าครับโอ
โอ้ยมันบัง
้
โอ
ย เราว่ามานี่มีหยังกินวะท่าน
้ เออ
เราว่ามาฮอดนครพนมนี่มีหยังกินแน่
อ่า
ปรากฏว่ากับมีเราล่ะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้เบิ่งสภาพได้ครับ
สภาพ
สภาพห้าครับโอ้ยดีฟองจนหักครับ เอาจัดโอ้ หันหน้าเบิ่งเนี่ยหันหน้าเบิ่ง
เบิ้งปากนะเบิ้งปากนะ
โอ้ยเอาครับ
เซ็ตเซ็ตปากหน่อยเด้อ
Come te può capire chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano, papà l'americano, papà l'americano, papà l'americano.